สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TFriendStudio นะฮะ และนี่ก็คือช่วงคุยให้ฟังหลังดูเหมือนเช่นเคยนะครับ สำหรับคุยให้ฟังหลังดูเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ตัวผมเนี่ยจะมาพูดคุยเกี่ยวกับภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์ต่างๆที่ได้ไปดูมานะครับ แล้วก็นำมาเล่าสู่บอกต่อกันฟังเผื่อว่าใครที่ฟังผมจบแล้วเนี่ย รู้สึกสนใจในซีรีส์หรือหนังเรื่องนั้นๆเนี่ยก็จะได้ไปหามาดูกันนะครับ หรือว่าถ้าใครเนี่ยมีภาพยนตร์เรื่องอะไรที่อยากจะแนะนำพวกเรานี่ก็สามารถแนะนำเข้ามาโดยการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ตามสะดวกเลยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ที่ผมจะมาชวนทุกคนคุยกันหลังดูเสร็จเนี่ยก็จะเป็นซีรีส์ไทยที่ได้ทำการ นำกลับมาทำใหม่นะครับ จากของเดิมเนี่ยมันเคยเป็นเวอร์ชั่นภาพยนตร์มาก่อน นั่นก็คือเรื่อง ฉลาดเกมส์โกงครับ สำหรับหนังเรื่องฉลาดเกมส์โกงนี่ก็น่าจะผ่านมาได้ประมาณ 3 ปีกว่าๆแล้วเห็นจะได้นะครับ ก็เป็นน้องออกแบบเนี่ยที่เคยแสดงเอาไว้นะฮะ แล้วก็คราวนี้เนี่ยเขาได้ทำการ ปรับใหม่แล้วก็มาทำใหม่ให้เป็นฉบับซีรีส์นะฮะ รู้สึกจะใช้ชื่อว่าฉลาดเกมส์โกงThe Series ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันจะออกมาเป็นอย่างไรนะฮะ เมื่อตัวซีรีส์นั้นมัน on air ครบหมดทุกตอนนะครับ โดยที่ตัวซีรีส์นี้จะ on air ทุกวันจันทร์วันอังคาร เวลา 20:15 ทางช่องวัน 31 นะครับ แล้วก็น่าจะดูออนไลน์หรือว่าดูย้อนหลังได้ทาง WeTV นะครับ ส่วนตัวแล้วผมเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่ชอบฉลาดเกมส์โกงไอเวอร์ชันภาพยนตร์มากเลยนะ ที่กำกับโดยพี่บาสณัฐวุฒิ จัดว่าเป็นหนังไทยอีกเรื่องที่แบบว่ามันทั้งดีแล้วก็สนุกมากซะจนเราสามารถกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าหนังเรื่องนี้มันสามารถนำไปแข่งกับหนังต่างประเทศเรื่องอื่นๆในเอเชียด้วยกันเนี่ยได้สบายๆเลยนะครับ คือตัวหนังมีความระทึกขวัญผสมกับความเป็นหนังโจรกรรมหรือว่าหนังต้มตุ๋นอะไรทำนองนั้นน่ะ แล้วก็มันมีต้นไอเดียเนี่ยเป็นการโกงข้อสอบนั่นเอง คือดูผิวเผินมันเหมือนจะไม่มีอะไรนะ แต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่ามันนี่โคตรมีอะไรมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปมตัวละครเอย หรือวิธีการที่เขาใช้ในการลำดับเรื่องเอย ขั้นตอนต่างๆที่เขาได้นำเสนอเราคนดูมาเนี่ย มันดู work ไปหมดเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่ตัวละครกำลังทำการโกงข้อสอบกันเนี่ย มันชวนลุ้นระทึกมากจริงๆเลยนะว่าจะโดนจับได้ไหมนะครับ feeling เนี่ย ความตื่นเต้นของมันเนี่ย ผมว่านะ มันคล้ายๆกับเวลาที่เราดูหนังจำพวกแบบ เวลาที่เราลุ้นตัวละครพวกที่มันกำลังจะแหกคุกอะครับ เหมือนดูหนังแหกคุกอะ ผมว่าความตื่นเต้นมันไปทางนั้นเลยนะ เพราะว่ามันจะโดนจับได้ไหมเนี่ยมันมีความรู้สึกฟีลลิ่งที่ไปในโทนนั้นได้เลย เพียงแต่บริบทเนี่ยมันต่างกันตรงคืออันนี้มันเป็นการทำข้อสอบแทนนะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยเอาเป็นว่าผมเนี่ย ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบมากๆสำหรับฉบับภาพยนตร์แล้วพอมาได้ยินข่าวว่าไอ้ฉลาดเกมส์โกงเนี่ยกำลังจะถูกหยิบขึ้นมาสานต่อความสำเร็จ โดยการจะนำมาทำเป็นเวอร์ชันซีรีส์เนี่ย สารภาพตามตรงว่าตอนที่ได้ยินข่าวตอนนั้นน่ะในหัวผมตอนนั้นคิดเลยนะว่า เอ๊ะไม่น่าทำเลยนะ คือจะพูดยังไงดีมันเหมือนกับว่าเวอร์ชันหนังเนี่ยมันดีมากอยู่แล้วครับกลัวว่าถ้าเอามาทำใหม่เนี่ยเอ้ยมันจะเสียหรือเปล่าวะมันจะเสียของไหมเพราะว่าหนังหลายๆเรื่องเนี่ยก็มีตัวอย่างมีกรณีศึกษาให้เราได้เห็นกันอยู่ถมเถไปเลยนะครับว่าไอ้ที่แบบภาคแรกออกมาดีมากทำเงินสุดๆจนสุดท้ายต้องทำภาคต่อไว้เพราะหนังมันได้รายได้แล้วผลปรากฏว่าพอทำภาคต่อ เฮ้ยมันห่วยแตกว่ะ คือต้นฉบับดีนะแต่พอรีเมคปุ๊บแม่งเจ๊งเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นภาคต่อหรือดัดแปลงเป็นซีรีส์หรืออะไรก็ตามแต่คือต่างๆเหล่านี้มันมีตัวอย่างให้เราได้เห็นอยู่เยอะไปหมด ดังนั้นฉลาดเกมส์โกงอ่ะผมก็เลยมีความรู้สึกแบบนี้ในหัวลึกๆนะครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่านำมาทำเป็นซีรีส์เนี่ย มันจะออกมา ในเขาเรียกว่าอะไรออกมาในทรงนั้นไหมวะ ก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอคิดไปคิดมาเนี่ย ผมว่ามันก็ทั้งถูกแล้วก็ไม่ถูกครับในกรณีที่มันไม่ถูกก็คือมันก็อาจจะดูเป็นการแอบมีความอคติไปนิดหน่อยอะไรเงี้ย เหมือนกับว่าเราไปคิดแทนคนทำหนังเขาอะครับผมว่าเราสู้ลองเปิดใจนะแล้วรอดูดีกว่าว่าผลเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ถึงตอนนั้นเนี่ยเมื่อมันจบแล้วเนี่ยเราค่อยมาว่ากันตามเนื้อผ้าอีกทีดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงกัน โดยตัวฉลาดเกมส์โกงเวอร์ชันซีรีส์นี้เนี่ยก็ได้ on air ไปแล้วทั้งสิ้น ตอนที่ขณะที่ผมกำลังทำคลิปอยู่นี้ on air ไปแล้วประมาณ6ตอนนะครับ คือหนังบางเรื่องเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปสร้างมาตรฐานเอาไว้ว่ามันจะต้องแบบดีอย่างนั้นดีอย่างนี้คือถ้ามานั่งคิดเล็กคิดน้อยเนี่ยแบบนั้นทุกเรื่องเห็นทีจะไม่ไหวนะครับผมว่ามันจะดูหนังไม่สนุกเอาซะเปล่าๆนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ไอ้ความที่อย่างที่บอกว่า <tsk> มันเป็นหนังที่สร้างมาจากเป็นซีรีส์ที่สร้างมาจากหนังที่มันดีมากเนี่ยเราสามารถตั้งเกณฑ์ตั้งธงไว้ในใจได้อยู่นะ ว่ามันจะประมาณไหนแล้วก็งานเนี้ยนำมาทำใหม่เนี่ย ยังไงเราก็ย่อมอยากเห็นอะไรที่มันดีกว่าเดิมนะครับอย่างที่ได้บอกไปก็คือในฐานะที่หยิบเอาเวอร์ชั่น ภาพยนตร์กลับมาทำใหม่ แล้วต้องมาขยายเนื้อหาออกไปอีกผมไปอ่านเจอใน Facebook ของพี่เต๋อนวพลนะครับแกก็บอกว่าการทำงานรีเมคเนี่ยมันไม่เคยง่ายเลยนะเพราะว่าจะต้องต่อสู้กับงานต้นฉบับไหนจะต้องคิดไหนจะต้องตัดสินใจว่าอะไรควรจะคงเดิมเอาไว้และอะไรที่ต้องทำใหม่ผมว่ามันโคตรใช่เลยอ่ะมันท้าทายผู้กำกับสุดๆเลยแต่ว่า หลังจากที่ได้ดูทิศทางของ2ตอนแรกไปแล้วอย่างที่บอกนะครับผมคิดว่าเราคนดูก็น่าจะไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมากสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามันออกมาดูดีเลยทีเดียวนะ ถึงแม้ว่าจะยังวัดอะไรมากไม่ได้ก็ตามนะครับในตอนนี้แต่ว่า สุดท้ายเราต้องรอดูให้จบก่อนถึงจะสรุปทั้งหมดได้ ดังนั้น ความคิดเห็นในคลิปนี้ของผมเนี่ยก็จะเป็นความคิดเห็นของเฉพาะ2ตอนแรกที่ on air ไปแล้วเท่านั้นละกันนะครับ โดยที่ในตอนแรกเนี่ย EP แรกเนี่ยจะเป็นตอนที่เหมือนกับว่า หนังเขาให้เราคนดูเนี่ยได้ทำความรู้จักกับตัวละครกันก่อน หรือใครที่เคยดูแบบภาพยนตร์มาแล้วก็ถือซะว่ามาทบทวนกันใหม่ว่าไอ้นักแสดงเซตใหม่นี้ใครแสดงเป็นใครกันบ้าง ส่วนสำหรับคนที่เพิ่งเคยดูเป็นครั้งแรกเนี่ยมาดูซีรีส์นี้เลยเนี่ย ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็จะได้ feeling ที่แบบว่ามัน first touch ดีอะไม่ต้องมารู้ว่าพล็อตมันเป็นยังไงบทเป็นยังไง ผมว่าน่าจะ enjoy ได้ยิ่งกว่าคนที่ดูมาแล้วด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็จะได้ลุ้นว่าตัวละครเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยเขามี character กันยังไงประมาณไหน โดยที่ผู้กำกับเนี่ยเขาก็ไม่ได้สร้าง character หรืออะไรใหม่ให้กับตัวละครไปให้มันแตกต่างไปจากเดิมมากนะครับ ในเวอร์ชันหนังเนี่ยตัวละครเป็นยังไงเนี่ยในซีรีส์ก็ยังคงเป็นประมาณนั้นอยู่นะครับ ทีเนี้ยมันก็จะมีซีนโชว์หรือว่าซีนขายของ ขายว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นหนังทรงนี้นะ จะเป็นทรงประมาณนี้นะ จะมีการโกงข้อสอบกันอย่างนี้อย่างนี้นะ แล้วจุดเริ่มต้นของการโกงข้อสอบเนี่ยมันคืออะไร จุดเริ่มต้นก็มาจากตัวละครลินเนี่ยที่รับบทบาทโดย JunéBNK48 เนี่ย ก็คือเธอย้ายมาจาก ย้ายมาเข้าม.4 ที่โรงเรียนใหม่โรงเรียนนี้นะฮะในฐานะนักเรียนทุน พูดง่ายๆก็คือลินเนี่ยเรียนเก่งมากเลยได้ทุนเรียนฟรีเลย แล้วลินก็มาเข้าโรงเรียนนี้ แล้วเขาก็ได้มาเจอเพื่อนร่วมห้องคนหนึ่งผู้หญิงนะครับ เพื่อนผู้หญิงเขาอยากจะเข้าชมรมละครเว้ยแต่ว่าไอ้ชมรมเนี้ยมันก็ดันใช้เกรดเป็นเหมือนเป็นตัววัดในการคัดคนในการ recruit คนเข้าชมรมด้วย ซึ่งเพื่อนของลินคนเนี้ย เธอก็แบบก็เรียนไม่เก่งนะครับ ก็คือ ทั้งชีวิตนี่เรียนมานี่เกรดไม่เคยแตะเลข3เลยสักเทอมเดียวนะครับ ลินก็เลยแบบอยากช่วยเพื่อนนะ อยากให้เพื่อนได้แบบได้เข้าคณะละครในโรงเรียนอะไรเงี้ยนะครับ ชมรมละครก็เลยแอบบอกคำตอบเพื่อนคนนี้ตอนสอบ แอบเขียนเฉลยก็ขอข้องอเงี้ยครับลงบนยางลบแล้วก็แอบส่งให้กันในห้องสอบ มันก็จะทำให้เราคนดูเนี่ยได้ลุ้นว่าเขาจะส่งยางลบกันยังไงวะแล้วไอ้ครูเนี่ยที่มันคุมสอบอยู่เนี่ยมันจะจับพิรุธหรือว่ามันจะเห็นอะไรได้ไหมก็ประมาณนี้นะครับมันก็ดูตื่นเต้นดี แต่ว่าเลยนะแต่ว่าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้คือ ที่เขาให้เราได้เห็นเนี่ยในตอนแรกของเรื่องเนี่ยถ้าว่ากันตามตรงๆเลยนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่นะ มันก็คือซีนที่เราได้เห็นกันแล้วนั่นแหละครับในเวอร์ชันหนังนั่นแหละแต่ว่ามันจะมีการขยับ เขาเรียกว่าอะไรอะท่าทางของร่างกายที่มันไม่เหมือนเดิมบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ มีการอาจจะเติมนู่นแต่งนี่ขึ้นมาใหม่ให้มันดูไม่ซ้ำกันในหนังนะครับแต่ว่าบริบทคงเดิมเนี่ยก็ยังคงคล้ายๆเดิมอยู่ พูดง่ายๆสำหรับตอนแรกนะสำหรับผมนะตอนแรกนะมันไม่แย่นะ แต่มันก็ยังไม่ได้ดีไปกว่าเดิมนะดังนั้นผมให้มันเสมอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตอนแรกที่ยังไม่ได้พีคมีจุดพีคอะไรมาก แต่ว่าอย่างที่บอกด้วยความที่มันเป็นเพียงตอนแรกเนี่ยมันได้ประมาณนี้ผมว่ามันโอเคแล้วแหละตรงนี้นะครับทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันต่อในตอนที่2ดีกว่าว่าเขาเนี่ยจะสามารถไต่หรือว่าจะไล่ลำดับความพีคเนี่ยขึ้นมาได้บ้างหรือว่าได้มากน้อยแค่ไหนจากตอนแรกนะครับแล้วก็สำหรับตอน2เนี่ยก็คือแบบว่า เฮ้ยคือมันเฮ้ยเลยนะ เฮ้ยผมชอบเลยว่ะ คือปรากฏว่ามันสนุกขึ้นกว่าแบบจมเลยครับมันเหมือนเครื่องยนต์ที่มันเริ่มสตาร์ทติดแล้วอ่ะเครื่องมันเริ่มร้อนแล้วเว้ยตัวละครเนี่ยเริ่มมีบทบาทมากขึ้นการโกงข้อสอบในห้องก็เริ่มจะมีความลุ้นระทึกมากขึ้นมันดูมีชั้นเชิงในการเล่าเรื่องที่ชวนให้เราเนี่ยว้าวได้เพิ่มขึ้นเป็นระยะระยะแล้วนะครับเขาทำให้เราได้เห็นว่าตัวละครเนี่ย ไอตอนโกงข้อสอบเนี่ย ที่ว่ามันโกงยังไงเนี่ยมันคราวนี้มันมีการวิธีเล่าให้เห็นถึงวิธีการเตรียมตัวกันให้เห็นถึงตอนที่เขาวางแผนกันตอนที่แบบ brainstorm กันในห้องของไอ้แก๊งเด็กนักเรียนเนี่ยก่อนสอบว่าจะทำอะไรยังไงกันเดี๋ยวจะขยับมืออย่างนี้นะเดี๋ยวลินจะขยับมือทางนี้ตอนที่เข็มนาฬิกาในห้องเริ่มเดินถ้าเข็มยาวอยู่ที่เลข1ก็คือตอบข้อ1นะอะไรประมาณนี้นะครับมันเริ่มมีการโชว์ step ตรงนี้แล้วแล้วก็ยังมีการซ้อนแผนครูคุมสอบอีกด้วยว่าถ้าโดนจับได้จะซ้อนแผนยังไงเป็นซ้อนแบบหลายชั้นเลยนะแล้วก็วัดใจได้ว่าแผนเนี่ยถ้าใช้ไปแล้วเนี่ยความจะแตกไหมซึ่งถ้าความแตกก็จบเห่กันหมดแต่ถ้าสำเร็จก็รอดกันหมดสอบผ่านกันหมดคือมันจะมีอะไรมาให้เราเริ่มเนี่ยได้ทึ่งขึ้นแล้วนะครับถ้าเทียบจากตอนแรกนะครับ แล้วก็มันดีกว่าแบบคราวนี้มันเห็นภาพได้ชัดเลยฮะแล้วไหนจะประเด็นดราม่าเรื่องของปมตัวละครแต่ละตัวที่ค่อยๆคลายออกมาทีละนิดทีละนิดแล้วก็ค่อยๆบอกถึงสาเหตุหลักที่ทำให้ลินเนี่ยตัดสินใจโกงข้อสอบเพื่อหาเงินไปทำอะไรทำไมต้องโกงข้อสอบเพื่อหาเงินคือมันจะเริ่มถูกเปิดเผยในตอน2นี้นะครับซึ่งเหตุผลต่างๆในเรื่องมันก็ดูมีน้ำหนักแล้วก็ดีพอที่จะทำให้เราเชื่อว่าทำไมตัวละครถึงเลือกที่จะทำอะไรแบบนั้นนะครับ ก็อย่างที่ได้บอกไปก็คือผมว่ามันตอน1เนี่ยมันยังแค่เสมอตัวแต่ตอน2มันสนุกขึ้นแล้วนะอย่างที่ผมได้บอกไป เพียงแต่ว่าถึงยังไงก็ตามแต่เรายังวัดกับไอ้แค่2ตอนนี้ไม่ได้นะครับเพราะมันเพิ่งแค่เริ่มเรื่องเองยังไงสุดท้ายแล้วเราก็ต้องดูกันต่อไปจนจบก่อนแล้วก็ถึงจะมาพูดอะไรกันได้ถนัดถนีกว่านี้นะครับนี่คือหนังเนี่ยยังปล่อยตัวละครออกมาไม่ครบเลยนะเดี๋ยวน่าจะต้องขยี้เรื่อง เงินเรื่องโกงข้อสอบเรื่องพ่อเรื่องลูกเรื่องความสัมพันธ์แล้วโอ้ยน่าจะเดี๋ยวจะต้องไปโกงข้อสอบที่แบบต่างประเทศอีกอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะตามในหนังเนี่ยสเกลมันจะต้องใหญ่ขึ้นอีกดังนั้นอะไรต่างๆเนี่ย มันมีสิ่งที่น่าสนใจรอเราอยู่ไหนจะความสัมพันธ์ของลินกับแบงค์อีกนะครับแบงค์ที่แสดงโดยน้องเจ้านายนะครับ ก็น่าจะยังมีอะไรให้เราได้สนุกอีก แล้วก็ผมอยากบอกว่าน้องทั้งสองคนเนี่ยน้องจูเน่กับน้องเจ้านายเนี่ย เฮ้ยผมว่าน้องสองคนเนี้ยแม่งเล่นดีเลยว่ะคือการแสดงออกทางสีหน้าแล้วก็แววตาเนี่ยไม่แสดงให้เห็นเลยว่านี่คือมือใหม่ที่เพิ่งจะเล่นละคร เป็นเรื่องแรกๆครับผมไม่แน่ใจนะว่าน้องเจ้านายนี่มีผลงานละครมาก่อนหน้านี้ไหมแต่ว่าสำหรับจูเน่เนี่ย น่าจะเป็นเรื่องที่2นะฮะเพราะว่าเรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่อง365วันกับบ้านฉันบ้านเธออะไรเนี่ย เรื่องนั้นน่าจะเป็นเรื่องแรกๆของจูเน่ซึ่งน้องเล่นเป็นตัวประกอบไม่ค่อยได้เห็นการแสดงแบบเต็มไม้เต็มมือขนาดนี้ซึ่งตอนนั้นผมก็ว่าดีแล้วนะแต่อันนี้คือเล่นเป็นนางเอกเลยเนี่ยโอ้จูเน่แสดงดีมากผมว่าการที่น้องเขาออกจาก BNK ไปเนี่ยน้องเขาก็เดินสายทางดาราต่อเนี่ยผมว่าสบายเลยนะครับผมว่าอนาคตน้องจูเน่นี่ไม่น่าเป็นห่วงแต่อย่างใดแล้วนะฮะ เอาเป็นว่าต่างๆเหล่านี้ก็สุดท้ายแล้วต้องมารอดูกันนะครับว่าผู้กำกับคนนี้ เขาจะรังสรรค์สิ่งใหม่ๆออกมาจากสิ่งเก่าได้อย่างไรได้มากน้อยแค่ไหนทั้งในแง่ตัวพล็อตตัวบทแล้วก็ทางด้าน character รวมไปถึงการเค้น การแสดงของตัวนักแสดงด้วยนะครับ หวังว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อเราดูจบครบ ทั้งซีซั่นแล้วเนี่ยเราจะสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าซีรีส์เรื่องนี้ดีแล้วก็สนุกไม่แพ้ไปจากเวอร์ชันภาพยนตร์เลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่ผมอยากจะหยิบยกความรู้สึก หลังดูมาพูดคุยให้เพื่อนๆฟังใครที่ดูฉลาดเกมโกงไปแล้วไม่ว่าจะตอนแรก2ตอนแรกหรือดูมาจนถึงตอนที่6อย่างผมเนี่ยขณะทำคลิปนี้ก็คือถึงตอนที่6แล้วนะครับก็โอ้มันก็อยากเล่านะแต่ขออุบอิบไว้ก่อนคือมันสนุกไปไกลกว่า2ตอนแรกที่ได้ระบายในคลิปนี้ไปแล้วนะครับก็ใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงกันเนี่ยใครชอบไม่ชอบตรงไหนลองมาแลกเปลี่ยนคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับผมเนี่ยผมว่าผมเริ่มโอเคแล้วแหละอย่างที่ได้บอกไปก็มาลุ้นกันว่าเมื่อสุดท้ายเมื่อหนังเล่าไปเรื่อยๆแล้วความพีคเนี่ยมันจะไต่ขึ้นได้อีกมากน้อยแค่ไหนนะฮะแล้วก็ยังไงเมื่อซีรีส์เรื่องนี้ on air จบครบทุกตอนแล้วเนี่ยถึงตอนนั้นถ้าผม ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ติดอะไรเนี่ยก็จะมาทำคลิปพูดคุยความรู้สึกหลังดูเนี่ยกันอีกรอบกันแล้วกันนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำและพูดคุยเกี่ยวกับภาพยนตร์หรือซีรีส์ที่ได้ไปดูมาในคลิปต่อๆไปเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรสามารถติดตามรับชมได้ที่ Channel TFriendStudio ทาง YouTube แห่งนี้หรือถ้าใครเนี่ยอยากจะดูอะไรอื่นๆที่นอกเหนือจากเรื่องราวของการพูดคุยเกี่ยวกับภาพยนตร์เนี่ยแล้วก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมด้วยนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้มาอัพเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจว่าแอดมินโอปอยคนเนี่ยเขาไม่ว่างหรืออะไรก็แล้วแต่ยังไงก็สามารถติดตามรับชมได้เหมือนเช่นเคยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมรบกวนเพื่อนๆเนี่ยฝากไปกดติดตามพวกเราได้ที่อีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือทางเพจ Facebook ชื่อ TFriendStudio สะกดแบบเดียวกับใน YouTube นี่เลยนะครับส่วนคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ